ทำไมฟีเจอร์บางอย่างใน Windows สิบเอ็ด ถึงหายไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ OCZ Tech Brief มาฟังสรุปข่าวเทคโนโลยี เรื่องร้อนจากโลก Windows กันครับ Microsoft เพิ่งออกมาอธิบายเหตุผลให้ผู้ใช้หลายล้านคนที่สงสัย ว่าทำไมหลังอัปเดต Windows สิบเอ็ด แล้ว ฟีเจอร์บางอย่างถึงหายไป ล่าสุดบริษัทได้ระบุว่าหลังจากที่ติดตั้งอัปเดต เค บี ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง แล้ว บางฟีเจอร์ที่ผู้ใช้คาดหวังอาจไม่ปรากฏอยู่ในระบบอย่างที่เคยเห็นหรือคาดไว้ และมีเหตุผลทางวิศวกรรมที่ Microsoft ต้องเลือกตัดสินใจแบบนี้ หลักๆ สิ่งที่ Microsoft ชี้แจงคือการพัฒนาโครงสร้างใหม่ของระบบอย่างเช่น Taskbar Shell หรือ ยู ไอ หลักของ Windows สิบเอ็ด นั้น มีการเขียนใหม่หมดเพื่อให้รองรับสิ่งใหม่ๆในอนาคต แต่ผลเคียงข้างคือฟีเจอร์เก่าบางอย่างยังไม่พร้อมกลับมาใช้งานในทันที ซึ่งบริษัทบอกว่าจะทยอยเพิ่มกลับมาในการอัปเดตเรื่อยๆ ประเด็นนี้สะท้อนแนวความคิดเชิงวิศวกรรมซอฟต์แวร์แบบหนึ่ง เมื่อคุณสร้างใหม่ระบบที่เป็นหัวใจหลักการรองรับทุกคุณสมบัติเดิมที่เคยมีมันไม่ง่าย และจะต้องมีการตัดสินใจว่าฟีเจอร์ใดจำเป็นสำหรับการรันอย่างปลอดภัยก่อน ฟีเจอร์ไหนจะรอก่อนในลำดับต่อไปการตอบรับจากผู้ใช้ก็มีทั้งเสียงวิจารณ์และความเข้าใจบางส่วน บางคนรู้สึกว่าเหมือนถูกปล่อยให้ทดสอบระบบเบต้าอยู่ตลอดเวลา แต่ Microsoft ยืนยันว่าการตัดสินใจนี้เพื่อให้ระบบโดยรวมเสถียรและปลอดภัยกว่าในระยะยาว สรุปง่ายๆคือฟีเจอร์บางอย่างหายไปหลังอัปเดต เพราะ Microsoft ต้องเขียนส่วนสำคัญใหม่ทั้งหมด บริษัทจะทยอยคืนฟีเจอร์เหล่านั้นผ่านการอัปเดตถัดไป ผู้ใช้บางคนอาจจะยังไม่เห็นคุณสมบัติใหม่ทันทีหลังอัปเดต นั่นคือข่าวเทคโนโลยีสั้นๆวันนี้ครับถ้าคุณใช้ Windows อยู่ อย่าลืมเช็คว่าอัปเดตเรียบร้อยและติดตามฟีเจอร์ใหม่ในอนาคตด้วยนะครับ ใครพบเห็นอะไรหายหรืออะไรใหม่ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากเรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ